ยังไม่มีอะไร ซ้ำเข้าไป เอาแล้วครับเอาแล้วเห็นไหมครับเอา ใกล้ๆนะครับตรงสีขึ้นนี้เลยนะครับ ปล่อย ปล่อยไปก่อนนะครับพูนนะครับไปทางพูนนะครับเอา ผมสีซับแล้วนะครับ ตึกเข้าให้ ตึกเข้าให้อยู่ครับอยู่ อยู่ครับ โอ้ย มาหลุดบันสุดท้ายครับ สงสัยกลืนบ่หอดนะครับ โอ้ยเสียดายเด้ <laughs> ไม่ได้ตัวนะครับ หลังจากเมื่อกี้นี่ อ่า บ่ได้นะครับ กัดอยู่ต่อหน้าต่อตานี่แหละครับนี่ สัตว์อยู่นี่นะครับ เบิ่มเลือดนะครับอยู่มองสิเขียดเขียดสิขึ้นนี่ครับกบสิขึ้นนี่ นะครับแต่ว่าบ่ได้ตัวนะครับมา เมื่อกี้นี่อาจจะเป็นเพราะว่ากบมันตัวใหญ่เกินนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน ขนาดกบลงนะครับ ตัวใหญ่เกินแล้วอาจจะกัดบ่ บ่กลืนกบนะครับ ก็เลยซับไปแล้วนะครับบ่ได้นะครับบ่ติด นึกว่ามันติดอยู่นะครับมันอาจจะขาบเหยื่ออยู่ตอนนั้นนะครับผมนึกว่ามันถือแล้วนะครับมันตึกๆนะครับผมซับซ้ำสองเที่ยแล้วนะ แต่ว่ากะเฮาก็สรุปแล้วขึ้นมากะบ่มีตัวนะครับ อาจจะมาหลุดพอดีตอน ตอนที่ขึ้นนะครับออกมาจากหญ้านะครับ ซึ่งดึงออกมาจากหญ้านะครับ กะมาเดี๋ยวเฮามาตีใหม่นะครับ มาเอาใหม่เอาใหม่มาที่นี่ เอ้ยมิกี้นี่ มากัดอยู่ใกล้ๆนี่นะครับนี่ตรงใบบัวนี่นะครับ กัดอยู่ใกล้ๆเลยนะครับ มาบานนี้จะเอากบตัวน้อยลงนะครับ เกี่ยวเรียบร้อยนะครับ เกี่ยวเรียบร้อยไป ครับพร้อม ลงไปเลยบานนี้นี่ ตีไหมครับบานนี้ โอ้เรียนดีครับบานนี้กบน้อยก็เก่านะครับกัดอยู่นี่นะครับเมื่อกี้นี่ ว่าฮุบเอาอยู่นี่นะครับ แต่ว่าเฮาซับแล้วมันบ่ได้นะครับอ่าก็มาตีใหม่นะ นี่กัดบ่ถืกครับกัดบ่ถืกเห็นบ่ครับ เดี๋ยว ลุ้นกันใหม่นะครับเมื่อกี้มันกัดบ่ถืกนะครับ มาล่อผมแล้วนะครับกัดบ่ถืกนะครับ อ๋อออกไปพุ่นแล้วที่ ออกไปพุ่นแล้วนะครับ อุ้ยมองเขาบอนนะครับ ตีใส่เลยบาด กัดแล้วครับกัดแล้ว เห็นไหมครับกัดแล้วผมว่าแล้วมันออกไปบ้อนพุ่นแล้ว กัดแล้วนะครับ เดี๋ยวรอให้ไล่สายก่อนนะครับ ปล่อยสายไปแล้วครับสายไปแล้ว สายไปแล้ว จะซับแล้วนะครับ ตึกเข้าให้ ตึกเข้าให้ อยู่อยู่ครับอยู่อยู่ มีตัวมีตัว ขึ้นมาครับ ตัวนะครับ ชิบอ่ามาแล้วครับ มาแล้วครับหนึ่งตัวนะครับ บอกแล้ว บอกแล้วนะครับว่ามันรอหุบผมอยู่นะครับ เนี่ย